สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีการ จัดการไฟล์ ข้อมูลนะครับในลักษณะ JSON เพื่อที่จะบันทึก ข้อมูลเข้าไปใน Google Sheet นะครับ ข้อดีของวิธีการนี้ก็คือ เราสามารถที่จะ กรุ๊ปนะครับกรุ๊ปกลุ่มของข้อมูลนะครับให้เป็นกลุ่มเดียวกัน สมมติว่าในนี้ผมก็จะมีทั้งหมดอยู่ 3 กลุ่มนะครับ ก็จะมีเรื่องของ ID นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ ข้อมูลที่เป็น Identity Data นะครับ แล้วก็ Contact Data แล้วก็ ข้อมูลอื่นๆนะครับ ซึ่งสมมติว่า ในข้อมูลนี้นะครับ ก็จะมี ตัวข้อมูลทั้งหมดนะครับ เยอะเราจะใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ชื่อนามสกุล นะครับ อายุเพศ เลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขรหัสต่างๆนะครับ ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์โทร อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เบอร์โทร 1 เบอร์โทร2นะครับ และอื่นๆนะครับ อีเมลอย่างเงี้ย Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนข้อมูลตัวนี้อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็นที่อยู่นะครับ ข้อมูลสำคัญอะไรต่างๆได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผม ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะลองใส่ชื่อนะครับ สักคนหนึ่งนะครับ เพื่อเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เป็นสกลนครนะครับ ผมก็จะสร้างปุ่มนะครับสำหรับสร้างข้อมูลตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ขออภัยครับ เดี๋ยวผมลองเอาใหม่นะครับ อย่างนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะพบว่า ข้อมูลนะครับก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ เข้าไปในนี้เนาะ มานี่มีตานะครับ อายุ นะครับ แล้วก็มีอีเมลนะครับ อีเมล มีเบอร์โทร เบอร์โทร1เบอร์โทร2เบอร์โทร3เบอร์โทร4อะไรเงี้ยครับ แทนที่เราจะมี เป็นคอลัมน์เนาะสมมติว่าในนี้มีอีเมล มี 1 2 3 4 มี 4 ข้อมูลนะครับ โดยปกติ ก่อนหน้านี้เวลาเราบันทึกข้อมูลลงไปใน Google Sheet เราก็จะแยกเป็น คอลัมน์ละข้อมูลอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็จะประหยัดคอลัมน์ของเรานะครับ แทนที่จะมี 4 คอลัมน์ก็เหลือแค่ 1 คอลัมน์เป็นต้นนะครับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามี 4 คอลัมน์เช่นเดียวกัน ก็จะเหลือแค่ 1 คอลัมน์นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ที่เป็น มี address นะครับ แล้วก็มี 1 2 มีบ้านเลขที่หมู่นะครับ ตำบลอำเภอ จังหวัด zip code มี 5 นะครับ แล้วก็มีตัวนี้อีก 8 นะครับ มันก็จะประหยัดไปอีก 11 คอลัมน์เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของมันนะครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะครับ จังหวัด นครพนมนะครับ ก็จะเข้ามานะครับ ข้อมูลก็จะลงในนี้นะครับ สมมติว่าเราต้องการแก้ไขเนาะ กด search นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นอายุเป็น 56 ปีนะครับ ก็จะเห็นว่า ในนี้เป็น 56 ปีแล้วเนาะ หรือผมจะต้องการที่จะลบนะครับปึ๊บ ก็จะทำการลบสำเร็จอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น CRUD นะครับ ทีนี้มาดู ข้อมูลนะครับ ผมก็จะตั้งข้อมูลเป็นตุ๊กตาไว้ก่อนเนาะอย่างนี้นะครับ ว่า ข้อมูลลักษณะเป็น JSON นะครับ ก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูล มันก็จะตรงกับตัวนี้เนาะนะครับ ซึ่งพวกนี้เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ส่วน Contact Data ก็เหมือนกันนะครับ สามารถก็จะตรงกับตรงนี้นะครับ สามารถเพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆเนาะ แล้วก็ Other Data นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ อยู่ในคอลัมน์นี้เนาะ ก็จะประหยัดนะครับ สมมติว่ามี address มีที่อยู่หลายอันเนาะ บางคนมีที่อยู่ 3-4 ที่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป มันก็จะประหยัด มากๆเลยนะฮะ จากเดิมที่เราต้องไปหลายๆคอลัมน์ ก็จะเหลือแค่1คอลัมน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ประกาศตัวแปรตามปกตินะครับ เวลา สร้างข้อมูลเข้าไปเนาะ เราก็ต้องเก็บ ข้อมูลต่างๆนะครับ เข้าไปอยู่ใน object นะครับ object ที่เราประกาศไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บค่อยโยนเข้าไปในส่วนของหลังบ้านนะครับ โยนเข้าไปในส่วนหลังบ้านนะครับ สำคัญในส่วน ของหลังบ้านเนาะเราต้องทำให้พวก Object ต่างๆ เหล่านี้ เป็น JSON นะครับ ทั้งหมดนะครับ JSON Stringify นะครับ มันถึงจะบันทึกเข้าไปในตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นคอลัมน์ ถ้าเป็น Object นะครับ มันจะบันทึกเข้าไปในเซลล์ของ Google Sheet ไม่ได้นะครับ เซลล์ตัวนี้ต้องเป็น JSON Stringify ถ้าเป็น string เท่านั้นนะครับ ทีนี้เวลาเราอ่านข้อมูลเนาะ เวลาอ่านข้อมูลออกมานะครับ เนี่ยนะครับ อ่านข้อมูลออกมาก็จะเห็นว่า Contact data มีทั้งหมด array อยู่ 3 ตัวนะครับ มีอีเมลแล้วก็ phone phone จะมี array อยู่ 3 ตัวนะครับก็จะเป็น phone 1 phone 2 phone 3อย่างนี้เนาะนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ออกมานะครับ ก็จะมาตรงนี้เนาะ ข้อมูลที่ออกมานะครับ จะต้อง เปลี่ยนจาก string นะครับ เป็น JSON object นะครับ แล้วค่อย return ส่งค่าออกมานะครับ ออกมาหน้าบ้านเนาะ ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นประกาศเป็น ID เนาะ ส่งหน้าบ้านออกมานะครับ ตรงนี้ก็คือ object นะครับ ที่เรา console log ออกมา ตัวนี้คือ object นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก object ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ key แล้วก็ใส่ value เข้าไป นะครับ ใส่ key เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันแทนค่าเข้าไปอยู่ใน ฟอร์มนะครับ ของ Bootstrap นะครับ ก็ประมาณนี้เสร็จปุ๊บก็ reset form กรณีที่เรา delete ข้อมูลเสร็จนะครับ เนาะก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็น หลักการพื้นฐาน ของการ เบื้องต้นนะครับของระบบ CRUD เนาะนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ ก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังมี บั๊กเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าเอามาให้ดูเฉยๆว่า มันสามารถทำได้แล้วก็ประโยชน์ของมันมีอะไรได้บ้างนะครับ ในการที่เราจะใช้ JSON Data นะครับ บันทึกเข้าไปใน Google Sheet นะครับ ครับ วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำแต่เพียงเท่านี้ครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ